ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ 4 ประเด็นที่น่าสนใจก่อนเกมนัดชิง เอฟเอ คัพของหงส์แดง วันเสาร์นี้เวลา 22:45 น.ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมลุ้นแชมป์บอลถ้วยภายในประเทศถ้วยที่ 2 อย่าง เอฟเอ คัพโดยโคจรมาพบกับคู่ปรับเดิมที่เคยเจอกันในนัดชิงคาราบาวครับอย่างเชลซีและนี่คือ 5 ประเด็นที่น่าสนใจของเกมนี้ที่เรานำมาฝากกัน แรงจูงใจของทั้งสองทีม สิ่งที่จะทำให้เกมคืนนี้มีความหมายมากสำหรับทั้งสองทีมก็คือแรงจูงใจของทั้งสองทีม โดยเฉพาะในฝั่งเชลซีโทมัสทูเคิลเคยพาทีมเชลซีประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ UCL เมื่อฤดูกาลก่อน และยังเข้าชิงรายการนี้ด้วยก่อนที่จะแพ้เลสเตอร์ในนัดชิง นี่จึงเป็นการเข้าชิงครั้งที่ 2 ติดต่อกันของเจ้าตัว ปีนี้ทูเคิลและเชลซีเหมือนทีมที่ขึ้นรถไฟเหาะช่วงต้นซีซั่นพวกเขาเล่นได้ดีเยี่ยมนำเป็นจ่าฝูงจนใครๆคิดว่าบางทีพวกเขาอาจจะนำม้วนเดียวจบแต่ทั้งปัญหานักเตะตัวหลักบาดเจ็บและปัญหาของสโมสรไหนจะเรื่องของลูกากูที่สโมสรยอมควักเงินกว่า100 ล้านปอนด์ซื้อมาแต่ทำผลงานได้ไม่ดีแถมยังออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงลบกับสโมสรอีก ถึงแม้จะเจอปัญหาหนักแต่พวกเขาก็ยังพาทีมผ่านเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายของ UCL และอันดับในตารางลีกปีนี้คงไม่พลาดการไปลุย UCL ปีหน้า สิ่งที่จะเยียวยาฤดูกาลอันโลดโผนและโชคร้ายของพวกเขาได้คงหนีไม่พ้นการคว้าแชมป์ให้ได้สักใบติดไม้ติดมือ และหากถ้วยนั้นเป็น FA คัพที่พวกเขาเคยพลาดเมื่อปีที่แล้วและยิ่งเป็นการชนะลิเวอร์พูลที่เคยชนะพวกเขาในลีกครับก็น่าจะพอเยียวยาหัวใจของพวกเขาได้ไม่มากก็น้อยหันกลับมาที่หงส์แดงพวกเขาเองก็มีฤดูกาลที่โลดโผนเช่นกันเพียงแต่มันโลดโผนคนละอย่างกับเชลซีปีนี้พวกเขาเร่งเครื่องหลังปีใหม่ทำผลงานทะลุเป้าตั้งแต่คว้าแชมป์ลีกครับพาตัวเองมาตามหลังซิตี้ 14 แต้มมาลุ้นแย่งแชมป์ลีกได้จนถึงโค้งสุดท้ายและเข้าชิง UCL สมัยที่ 7 และการเข้าชิง FA ครับก็ทำให้พวกเขากลายเป็นทีมที่ลุ้น 4 แชมป์อย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่คล็อปทำมาเกือบ 7 ปีหงส์แดงกวาดมาแล้วทุกแชมป์ทุกสถาบันทุกระดับจนถึงวินาทีนี้พวกเขายังไม่ได้แชมป์เดียวก็คือ FA ครับพอหันไปที่รายการพรีเมียร์ลีกแม้ในทางทฤษฎีจะยังมีโอกาสกับ 2 เกมที่เหลือที่ตามหลังซิตี้อยู่ 3 แต้มแต่ในความเป็นจริงโอกาสของพวกเขามีไม่ถึง 10% เพราะทั้งหมดต้องลุ้นให้แมนซิตี้พลาดทั้ง 2 เกมที่เหลือ พรีเมียร์ลีกที่ริบหรี่และ UCL ที่เจอของแข็งอย่างมาดริดพวกเขาจะพาฤดูกาลที่ได้ชื่อว่าลุ้น 4 แชมป์ครั้งแรกของเกาะอังกฤษโดยการจบเพียงถ้วยเล็กๆอย่างคาราบาวครับอย่างนั้นหรือไม่ใช่แน่นอนการได้แชมป์ FA คัพอย่างน้อยก็ช่วยยกภูเขาที่ชื่อว่าความคาดหวังออกจากอกของพวกเขาได้ให้รู้สึกว่าฤดูกาลอันแสนวิเศษนี้ได้รับสิ่งตอบแทนสมน้ำสมเนื้อแล้วแต่นั่นแหละจะมีเพียงหนึ่งทีมเท่านั้นที่บรรลุเป้าประสงค์ของแรงจูงใจนี้ ลูกทีมของคล็อปป์ลิเวอร์พูลเคยเข้าชิง เอฟเอ คัพครั้งล่าสุดเมื่อปี 2012 โดยคู่ชิงในปีนี้นั้นก็คือเชลซีนั่นเอง และหงส์แดงก็พลาดแชมป์ครั้งนั้นไป หนล่าสุดที่หงส์แดงได้แชมป์ เอฟเอ คัพก็คือปี 2006 ที่เข้าชิงกับเวสต์แฮมและเอาชนะในการดวลจุดโทษหลังเสมอกันในเวลา 3-3 ดังนั้นลูกทีมของคล็อปป์และตัวคล็อปป์เองจะถือว่านี่เป็นการเข้าชิง เอฟเอ คัพครั้งแรกของพวกเขา มีเพียงเจมส์มิลเนอร์กับช่างเชื่อม 2 คนเท่านั้น ที่เคยได้สัมผัสแชมป์ เอฟเอ คัพในสมัยค้าแข่งกับแมนซิตี้และอาร์เซนอล เอฟเอ คัพนัดนี้ยังสำคัญมากกับเตียโก้ด้วย ในเกมนัดชิงลีกคัพครั้งก่อน เขามีรายชื่อลงเป็น 11 ตัวจริง แต่ดันมาเกิดอาการบาดเจ็บตอนซ้อมก่อนลงแข่งไม่กี่นาทีทำให้เขาพลาดการลงสนามช่วยทีม และเราก็ได้เห็นภาพที่เขานั่งร้องไห้อยู่บนเก้าอี้สำรองได้ เกมนี้เตียโก้ได้พักมาบ้างจากเกมลีกนัดก่อน และฟิตพร้อมลงช่วยทีม การประสบความสำเร็จกับทีมคือเป้าหมายสูงสุดของเขา ซาดิโอมาเน่ที่กำลังทำผลงานได้ดีกับตำแหน่งหน้าเป้า เขาเป็นนักเตะหงส์แดงในชุดนี้ที่ทำประตูใส่เชลซีมากที่สุด 6 ประตู นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล และในช่วงเวลาดังกล่าวไม่มีนักเตะคนไหนทำได้มากกว่าเขาเลย เกมนี้มาเน่จะแผลงฤทธิ์ได้หรือไม่ คล็อปป์กับทูเคิลสองกุนซือเยอรมันที่ต้องมาห้ำหั่นกันในเวทีพรีเมียร์ลีกเพื่อไล่ล่าความสำเร็จ โคจรมาพบกันในรอบชิงบอลถ้วย 2 ถ้วยของอังกฤษในปีเดียวกัน นับเป็นครั้งแรกที่เกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ ปีนี้ทั้งคู่พบกันมาแล้ว 3 ครั้ง ในลีก 2 เกมจบลงด้วยผลเสมอกัน เสมอขนาดที่ว่าเสมอทั้งในครึ่งแรกและจบเกมทั้ง 3 เกม ก็ยังเป็นเครื่องยืนยันเป็นอย่างดีว่า 2 คนนี้สูสีขนาดไหน เรื่องทันกันและเรื่องแก้ทางกันนั้น ไม่แพ้กันแน่นอน หันมาดูความพร้อมของทั้งสองทีม หลังบทบี้เกมพรีเมียร์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์มา ทั้งคู่ต้องเจอกับข่าวร้ายเช่นเดียวกันคือลิเวอร์พูลต้องเสียฟาบินโญ่กองกลางตัวรับคนสำคัญของทีม จากอาการบาดเจ็บในนาทีที่ 30 ของเกม ขณะที่เชลซีก็ต้องเสียโควาซิชกองกลางคนสำคัญของทีมจากอาการบาดเจ็บในนาทีที่ 30 ของเกมเหมือนกัน อะไรมันจะขนาดนั้น ในแง่ของความพร้อมของตัวผู้เล่นดูเหมือนว่าคล็อปจะได้พักงานนักเตะมากกว่าเชลซีนิดหน่อย เพราะพักตัวหลักอย่างโรเบร์ตสันได้พักเต็มๆ ซาลาห์เตียโก้ก็ได้พักทำให้พร้อมสุดๆในการเจอกับเชลซีหนนี้ ที่น่าสนใจก็คือหนนี้การจัดตัวผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตู คงจะไม่ใช่ปัญหาของทูเคิลอีกแล้ว เพราะเจ้าตัวตัดสินใจส่งเมนดี้ลงเล่นมาตั้งแต่รอบก่อนๆเพื่อตัดปัญหาดราม่าแบบเกมที่แล้ว ดังนั้นเกมนี้หากมีการดวลกันถึงลูกโทษ เชื่อว่าทูเคิลคงจะมอบหมายให้เมนดี้รับหน้าที่ต่อไปเลย ข้อมูลและสถิติที่น่าสนใจ นี่เป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นที่มีคู่ชิงรายการลีกคัพและ เอฟเอ คัพเป็นคู่เดียวกัน ครั้งแรกคือปี 1992 ถึง 1993 โน่น เป็นอาร์เซนอลที่เอาชนะเชฟฟิลด์ไปได้ทั้ง 2 ถ้วยสำหรับรอบนี้หงส์แดงเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในถ้วยลีกคัพมาก่อน ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์บอลถ้วยในประเทศได้ 2 ถ้วยใน 1 ฤดูกาล เป็นครั้งที่ 2 ต่อจากปี 2000 ถึง 2001 ที่ปีนั้นหงส์แดงได้แชมป์ยูโรปาลีกด้วยเป็นทริปเปิลแชมป์ หงส์แดงกับเชลซีพบกันเป็นครั้งที่ 4 ในฤดูกาล โดยในเกมลีกทั้งสองจบลงที่ผลเสมอ และในรายการลีกคัพเองก็เสมอกันในเวลา ก่อนที่หงส์แดงจะชนะในช่วงดวลจุดโทษ หากเกมนี้ทั้งสองเสมอกันในเวลาอีก จะกลายเป็นทีมที่พบกันแล้วเสมอกัน 4 ครั้งรวดใน 1 ฤดูกาล ต่อจากอาร์เซนอลกับเชลซีเมื่อปี 2017 ถึง 2018 เชลซีกับหงส์แดงเคยเจอกันนัดชิง เอฟเอ คัพเพียงหนเดียวคือในปี 2012 ซึ่งเป็นเชลซีที่เอาชนะไปได้ เชลซีได้ถ้วยนี้ไป 16 ครั้ง ส่วนหงส์แดงได้ไป 15 ครั้ง ตามหลังแมนยูและอาร์เซนอล คล็อปป์กลายเป็นผู้จัดการทีมคนที่ 2 ที่สามารถพาหงส์แดงเข้าชิงครบทั้ง 4 ถ้วย ในและนอกประเทศ ลีกคัพ เอฟเอ คัพ ยูโรปาคัพ และแชมเปี้ยนลีก ต่อจากบ๊อบเพรสลีย์ JK ทาบสถิติเพรสลีย์พาหงส์ชิงครบ 4 ถ้วย เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลนับเป็นผู้จัดการทีมคนที่ 2 ของสโมสรที่พาทีมเข้าชิงชนะเลิศใน 4 รายการ โดยเตรียมพาชิงถ้วย เอฟเอ คัพกับเชลซีในวันเสาร์นี้ ในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ผ่านมามีเพียงบ๊อบเพรสลีย์เพียงคนเดียวเท่านั้นที่พาทีมเข้าชิงถ้วยแชมป์ 4 รายการสำคัญ ทั้งลีกคัพ เอฟเอ คัพ ยูฟ่าคัพ หรือยูโรปาลีกในปัจจุบัน และยูโรเปียนคัพ หรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปัจจุบัน ในช่วงระยะเวลา 9 ปีที่คุมทีม วันเสาร์นี้คล็อปป์เตรียมพาทีมลงชิงแชมป์ เอฟเอ คัพกับสิงห์บลู โดยเป็นการพาทีมเข้าชิงถ้วยนี้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีม ซึ่งทำให้เจ้าตัวเป็นกุนซือในประวัติศาสตร์สโมสรคนที่ 2 ที่พาทีมชิงแชมป์ 4 รายการใหญ่ ทั้ง 3 รายการที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คล็อปป์ได้โทฟี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและลีกคัพมาครองแล้ว ส่วนในยูโรปาลีกไปแพ้ให้กับเซบีย่า 1-3 เมื่อฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ส่วนเพรสลีย์คว้าแชมป์ลีก 6 สมัย เอฟเอ คัพ 3 สมัย ยูโรเปียนคัพ 3 สมัย และยูฟ่าคัพ 1 สมัย โดยพลาดถ้วยแชมป์ เอฟเอ คัพในปี 1976 ถึง 1977 ด้วยการแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-2 แฮร์รี่ มิลเลอร์รายงานว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นผู้จัดการทีมเพียงคนเดียวที่พาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์ เอฟเอ คัพ และแชมป์ลีกคัพ ด้วยสโมสรเดียว และเขาทำสิ่งนั้นโดยใช้ระยะเวลา 13 ปี ณ ตอนนี้เจอร์เก้น คล็อปป์มีโอกาสที่จะกลายเป็นผู้จัดการทีมที่คุมสโมสรเดียว คนที่ 2 ที่ทำแบบที่เซอร์อเล็กเคยทำไว้ได้ ถ้าหากว่าเขาพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ เอฟเอ คัพในวันเสาร์นี้ และเขาจะใช้เวลาเพียงแค่ 7 ปีเท่านั้น ดีแอตเลติกรายงานว่าดูเหมือนว่าโอ๊กลี่ คันโนเนียศูนย์หน้าวัย 18 ปีจากทีมลิเวอร์พูล U18 เตรียมที่จะรับโอกาสในการไปทัวร์กับทางทีมชุดใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นนี้ ก่อนหน้านี้คันโนเนียได้ถูกเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมหงส์แดงเรียกตัวให้ขึ้นมาทำการฝึกซ้อมกับพวกรุ่นพี่ในทีมชุดใหญ่มาแล้ว 2-3 ครั้ง ก่อนหน้านี้หลังจากที่เจ้าตัวแสดงฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ผลงานของคันโนเนียกับทีม U18 ในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปในลีก 26 เกม ยิงได้ 28 ประตูและ 2 แอสซิสต์และได้รับการยกย่องจากทีมงานสตาฟโค้ชฝึกสอนในอะคาเดมี่อย่างมากในเวลานี้ และแน่นอนว่าสิ่งที่โอ๊กลี่พัฒนาขึ้นมาได้รับความสนใจ และไปเตะตาของเปปินลินเดอร์เข้าให้ ซึ่งจะพบว่าเป๊ปไปชมเกมการแข่งขันของ U18 บ่อยครั้งมาก เมื่อจัดการแข่งขันที่สนามฝึกซ้อม และคล็อปเองก็กำลังเตรียมเปิดโอกาสให้แก่เขาเช่นกัน ในปรีซีซั่นนี้ เปิดโผท่านเปานัดชิงแชมเปี้ยนลีกเช็คสถิติแฟนลิเวอร์พูลมีวัน เปิดสถิติผู้ตัดสินเกมเรอัลมาดริดพบลิเวอร์พูลนัดชิงดำแชมเปี้ยนลีกเห็นแล้วแฟนบอลหงแดงอาจมีเสียวเล็กๆหลังเคยเป่าราชันชุดขาวมาแล้ว4เกมชนะรวด สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าเลือกให้เกียวมองตุกแปงกรรมการชาวฝรั่งเศสลงทำหน้าที่ตัดสินเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศระหว่างเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลที่สนามสตาดเดอฟรองก์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคมนี้ ตุกแปงเคยลงทำหน้าที่ในเกมยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศฤดูกาลก่อนที่เบียร์เอาชนะดวลจุดโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 11-10 หลังเสมอใน 120 นาที 1-1 และจะเป็นกรรมการชาวฝรั่งเศสคนแรกที่ตัดสินนัดชิงแชมเปี้ยนลีกตั้งแต่มิเชล ฟานตูตเมื่อปี 1986 ตุกแปงวัย 39 ปีเคยลงทำหน้าที่ตัดสินเกมของทั้งเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลมาแล้วโดยเป่าราชันชุดขาว 4 นัดชนะทั้งหมดส่วนหงแดงเป่า 3 เกมชนะ 2 เสมอ 1 ผลตัดสินเกมเรอัลมาดริดของตุ๊กแปง 9 เดือน 12 2014 เรอัลมาดริดชนะลูโดโกเลต 4-0 27 เดือน 11 2018 โรม่าแพ้เรอัลมาดริด 0-2 3 เดือน 11 2020 เรอัลมาดริดชนะอินเตอร์มิลาน 3-2 6 เดือน 4 2022 เชลซีแพ้เรอัลมาดริด 1-3 ผลตัดสินเกมลิเวอร์พูลของตุ๊กแปง 25 เดือน 2 2016 ลิเวอร์พูลชนะเอาบวก 1-0 26 เดือน 9 2017 สปาร์ตักมอสโกเสมอลิเวอร์พูล 1-1 10 เดือน 3 2021 ลิเวอร์พูลชนะไลป์ซิก 2-0 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ